สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะมาแนะนำต้นไม้ ฟอกอากาศหรือใช้ได้เป็นทั้งไม้ประดับนะคะ ต้นไม้ชนิดแรกพืชชนิดแรกที่จะแนะนำนะคะวันนี้จะเป็นต้น เงินไหลมานะคะ ต้นเงินไหลมาต้นนี้เหมาะสำหรับที่จะ นำไป ปลูกในกระถางนะคะ ต้นนี้จะนำ ไปประดับ ไว้ที่ห้องสำนักงานก็ได้ห้องนอนก็ได้นะคะตามระเบียงบ้านนะคะสวยงาม อันนี้จะใช้เป็นกระถางหินอ่อนลายหินอ่อนนะคะ แล้วก็มีจานรองด้วยนะคะกันน้ำออกข้างใน จะเป็น ขุยเปลือกมะพร้าวผสมกับ ดินทั่วไปนะคะ การรดน้ำก็รดน้ำ2 วัน 1 ครั้งนะคะหรือวันเว้นวันก็ได้นะคะ ต้นเงินไหลมาชอบน้ำ ดินระบายน้ำได้ดีนะคะ อยากให้สวยงามก็วางหิน พอประมาณนะคะไม่ต้องมาก เห็นไหมคะสวยงามมากเลยนะคะต้นนี้สามารถที่จะ นำไปวางไว้โต๊ะที่ทำงาน ในบ้านในห้องนอนก็ได้นะคะ ต้นพืชชนิดที่2นะคะเป็นต้นเขียวมรกตแคระนะคะ แม่ใหญ่แอ๊กจะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมสามารถนำไปปลูกได้นะคะ ต้นนี้เป็นต้น เขียวมรกตนะคะ เป็นต้นเขียวมรกตแคระนะคะที่แม่ใหญ่แอ๊กได้มา อันนี้ปลูกไว้นานแล้วพอดีบังเอิญ ได้อยู่ต้นเดียวนี่แหละกอเดียวที่เป็นต้นแคระนอกนั้นมันจะเป็นพุ่มใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้สามารถที่จะมาปลูกในกระถางได้ก็ชอบน้ำเหมือนกันนะคะ เนี่ย เอามาให้ผู้ชมได้ชมความงามนะคะ ใครที่จะไปต่อยอดนะชอบ ไม้ประดับประเภทนี้นะคะลักษณะนี้ก็หามาปลูกได้นะคะ มีประโยชน์ เหมาะสำหรับไปวางไว้ในที่ทำงานก็ได้นะคะ ตามโต๊ะอาหารในห้องนอนในสำนักงานนะคะ สวยงามนะคะ เอามาฝากท่านผู้ชม สำหรับวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็ ฝากต้นไม้ไว้2ชนิดก็คือต้นเงินไหลมานะคะ ต้นเงินไหลมาปลูกในกระถางเล็กๆนะคะ ลายหินอ่อนสวยงามนะคะสร้างมูลค่าให้ เพิ่มมูลค่าราคาขึ้นมานะน่าชมน่ามองนะคะ ใครรักใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนด้วยนะคะ ก่อนจากกันแม่ใหญ่แอ๊กก็จะฝากรูปที่สวยไว้นะคะ ให้ชมภาพสวยๆงามๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ